2560 ถึง 2566 วันนี้เวลา 9:40 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบโล่รางวัลพระราชทานมหิดลวรานุสรณ์ประจำปี 2560 ถึง 2566 ณ สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นในด้านสังคมสงเคราะห์และการพัฒนาสังคมมีความประพฤติเรียบร้อยอยู่ในศีลธรรมอันดีสมควรยึดถือเป็นตัวอย่างและแบบฉบับในสองสาขาคือสาขาสังคมสงเคราะห์ มีผลงานในการสงเคราะห์ผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนผู้ตกงานหรือผู้ด้อยโอกาสทางสังคมอาทิคนพิการเด็กกำพร้าคนยากจนคนเจ็บป่วยผู้ประสบสาธารณภัยผู้ติดยาเสพติดผู้อพยพลี้ภัยเป็นต้น และสาขาการพัฒนาสังคมมีผลงานดีเด่นย่านการพัฒนาสังคมอาทิพัฒนาชนบทพัฒนาชุมชนพัฒนาเด็กและเยาวชนพัฒนาสตรีพัฒนาสิ่งแวดล้อมส่งเสริมความมั่นคงของชาติส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประเทศ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเพชรบูรณ์และตราด วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์500 ชุดมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชนแดนอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และที่ลานกีฬาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกหน่วยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคทางจักษุเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในวันมหิดลพร้อมมอบกระเป๋ายาพระราชทาน500 ชุดแก่ราษฎร จากนั้นลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงและผู้สูงอายุด้วยทรงห่วงใยราษฎรทุกพื้นที่โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ยากไร้ให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
มาดูชัวร์ก่อนแชร์กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวที่จะต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกันนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารพัดประโยชน์ของน้ำผึ้งค่ะแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะติดตามได้จากชัวร์ก่อนแชร์ checklist กับคุณพีรพลอนุตตรโสตจากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ